สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ โครงงานพัฒนาเว็บไซต์ เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ Biodiversity Decline เสนอคุณครูนิคมทิพย์แก้วค่ะ จัดทำโดยนางสาวสิรินภาพิริยะเลขที่ 30 นางสาวธนัชชาศาสตร์เอี่ยมเลขที่ 32 นางสาวบัวบุษกรเจริญธรรมเลขที่ 33 และนางสาวสุภาดารักษ์สงฆ์เลขที่ 35 ค่ะ โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาวิชาวิทยาการคำนวณ1ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสุราษฎร์ธานี ปีการศึกษา 2565 บทคัดย่อ โครงงานเทคโนโลยีเรื่องการลดลงความหลากหลายทางชีวภาพ การจัดทำโครงงานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสื่อการสอน เรื่องการลดลงความหลากหลายทางชีวภาพ โดยการสร้างเว็บบล็อกนำเสนอโดย Google Sites คณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ และได้นำเสนอเผยแพร่ผลงาน โดยการนำเสนอผ่านทางเว็บบล็อกด้วย Google Sites ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผลการจัดทำโครงงาน พบว่าการพัฒนา blogger.com เพื่อการศึกษาในเรื่องสื่อการสอนเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรของสิ่งมีชีวิต ผ่านทางระบบเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งได้รับความสนใจและเป็นสื่อการสอนที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง คำนำ โครงงานเทคโนโลยีเรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ จัดทำขึ้นตามกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะนำความรู้ในวิชาวิทยาการคำนวณที่ได้รับจากการเรียนรู้มาใช้โดยบูรณาการความรู้กับวิชาต่างๆ เพื่อเป็นการศึกษาค้นคว้าและเผยแพร่เรื่องที่กลุ่มสนใจในลักษณะของเว็บไซต์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงงานนี้จะเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้ผู้ที่สนใจในเรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพได้รับความรู้ตามสมควร จัดทำโดยนางสาวสิรินภาพิริยะและคณะ กิตติกรรมประกาศ โครงงานเทคโนโลยีเรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือของสมาชิกในกลุ่ม และรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากหลาย ๆ ท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณครูนิคมทิพย์แก้ว ที่เป็นที่ปรึกษาโครงงาน และสอนให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาโครงงานนี้ และทำให้เกิดโครงงานนี้ขึ้น จึงขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนการทำงาน และให้กำลังใจเสมอมา จนโครงงานเทคโนโลยีนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี และความดีอันเกิดจากการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้ สมาชิกในกลุ่มขอมอบแด่ผู้มีพระคุณทุกท่าน และขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ สารบัญ บทคัดย่อหน้ากอ กิตติกรรมประกาศ หน้าขอ คำนำ หน้าคอ สารบัญหน้างอ และสารบัญรูปหน้าจอ บทที่ 1 บทนำ 1.1 ความเป็นมาของโครงงาน 1.2 วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1.3 ขอบเขตของโครงงาน 1.4 วิธีการดำเนินงาน 1.5 ประโยชน์ที่ได้รับของโครงงาน บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้อง 2.1 เอกสารที่เกี่ยวข้อง 2.2 โครงงานที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วิธีดำเนินงานโครงงาน 3.1 วิธีการดำเนินโครงงาน 3.2 วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 3.3 วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ หรือโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนาโครงงาน บทที่ 4 ผลการดำเนินโครงงาน 4.1 การพัฒนาเว็บไซต์ เรื่องการลดลงความหลากหลายทางชีวภาพ บทที่ 5 สรุปผลและข้อเสนอแนะ 5.1 สรุปผลโครงงาน 5.2 ปัญหาและอุปสรรคในการทำโครงงาน 5.3 ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนา
บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมาของโครงงาน คำว่าความหลากหลายทางชีวภาพ ถูกกล่าวถึงในแวดวงวิชาการอย่างกว้างขวางขึ้น ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญไปที่ระบบนิเวศป่าไม้ อันเป็นที่ยอมรับว่าเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุด ซึ่งมีความหมายครอบคลุมถึงสิ่งมีชีวิตทั้งพืช สัตว์ และจุลินทรีย์ ต่างก็มีความหลากหลายในระดับ นับตั้งแต่ยีน หรือพันธุกรรม ระดับความหลากหลายของชีวิตหรือสปีชีส์ที่มีความเชื่อมโยงกันเป็นสายใยในระบบนิเวศ หลากหลายรูปแบบ อันเป็นผลพวงมาจากกระบวนการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลก และกระจายตัวอยู่ทั่วโลก แต่ส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ป่าร้อนที่มีพื้นที่รวมกันเพียง 7% ของผืนแผ่นดินโลก และมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากอย่างเด่นชัด มีรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายมากถึง 90% ความหลากหลายทางชีวภาพทำให้เกิดกระบวนการของระบบนิเวศที่มีความซับซ้อนเกิดขึ้น มีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทำให้สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมสามารถดำรงอยู่ได้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย อาทิเช่น การใช้พืชสมุนไพรบางชนิดมาสกัดเป็นยา การนำพืชและสัตว์มาประกอบอาหารเพื่อรับประทาน การใช้วัสดุต่างๆ มาสร้างที่อยู่อาศัย ความหลากหลายทางชีวภาพที่เปราะบางกำลังคุกคามในช่วง 44 ปีที่ผ่านมา ระหว่าง พ.ศ. 2513 ถึง 2557 ปริมาณประชากรสัตว์ป่าลดลงราว60%ในขณะที่พื้นที่ซึ่งเหมาะสมแก่การอยู่อาศัยของสัตว์ป่าลดลง22%ในช่วงเวลาเดียวกัน มูลนิธิสืบนาคเสถียรได้เปิดเผยรายงานดัชนีโลกมีชีวิต ซึ่งเผยแพร่เมื่อไม่นานมานี้ โดยกองทุนสัตว์ป่าสากล อ้างอิงความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ของบัญชีแดง ซึ่งจัดทำโดย IUCN สัญญาณน่ากังวล คือสัตว์และแมลงผสมเกสรมีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มดังกล่าวผสานกับการหายไปของผึ้งผสมเกสรและการสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ในดิน อาจส่งผลต่อความสามารถของมนุษยชาติในการผลิตอาหาร แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะเป็นภัยคุกคามที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้น แต่ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ก็ยังเป็นการใช้ชนิดพันธุ์อย่างเปล่าเปลืองการเกษตร และการแปลงสภาพดิน กรรมการอำนวยการ WWF International ระบุว่าการลดลงที่น่ากังวล คือดัชนีชี้วัดได้เป็นอย่างดี ถึงแรงกดดันจากกิจกรรมของมนุษย์ต่อโลก รวมถึงความเสื่อมโทรมของดิน ทำให้เกิดการสูญเสียป่าไม้ในเขตร้อนชื้น พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงอันดับต้นๆของโลก ส่งผลกระทบถึงหลากหลายชนิดพันธุ์ คุณภาพของถิ่นที่อยู่อาศัย และการทำงานของระบบนิเวศ ในเรื่องของเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพนั้น เป็นความสนใจส่วนตัวที่อยากจะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการลดลงทางความหลากหลายของชีวภาพ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ สาเหตุของการลดลง และแนวทางในการอนุรักษ์ฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ ดังนั้นผู้จัดทำจึงได้มีความคิดที่จะนำเอารูปแบบของเว็บบล็อกด้วยเว็บไซต์ Google Sites มาใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อศึกษาเผยแพร่ความรู้ดังกล่าวแก่ผู้ที่สนใจต่อไป 1.2 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาเรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ 2. เพื่อพัฒนาเว็บบล็อกด้วย Google Sites 3. เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ ให้แก่ผู้ที่สนใจศึกษา 4. เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบของโครงงาน 1.3 ขอบเขตของโครงงาน ในการศึกษาเรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ ผู้ศึกษาได้ทำการกำหนดขอบเขตหัวข้อในการศึกษา เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของผู้ศึกษา ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ
1.4 วิธีการดำเนินงาน 1. จัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาเว็บบล็อกด้วย Google Sites เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางธรรมชาติ 2. วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือหรือโปรแกรม หรือที่ใช้ในการพัฒนา ได้แก่ 2.1 เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 2.2 เว็บไซต์ที่ให้บริการเว็บบล็อก คือ www.googlesites.com 2.3 เว็บไซต์ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ได้แก่ www.google.com 1.5 ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาเว็บบล็อกด้วย Google Sites เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่นำมาเป็นบทเรียนในการสร้างเว็บบล็อก คือ เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ 3. ผู้เรียนสามารถพัฒนารูปแบบของเว็บบล็อกจาก Google Sites ได้ด้วยตนเอง และนำมาประยุกต์ให้เข้ากับการเรียนรู้ของตนเองมากยิ่งขึ้น 4. สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ระหว่างครู เพื่อน และผู้สนใจทั่วไป เพื่อศึกษาเป็นเครือข่ายของการเรียนรู้ผ่านเว็บบล็อกได้ 5. ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศยุคใหม่ มาใช้อย่างมีคุณค่าและสร้างสรรค์ บทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำโครงงานเทคโนโลยีการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อที่สามารถใช้การประกอบการศึกษา คณะผู้จัดทำได้ศึกษาข้อมูลเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ 2.1 เอกสารที่เกี่ยวข้อง 1. ค้นคว้าในเว็บไซต์ต่างๆ เช่น www.kis.swu.ac.th ความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นเอกลักษณ์ประจำโลก เป็นปัจจัยที่ช่วยให้มีบรรยากาศ มีดิน มีน้ำ มีอุณหภูมิ และความชื้น ให้อยู่ได้นานที่สุด ถ้าถือมนุษย์เป็นศูนย์กลางในการอธิบายความสำคัญ กล่าวได้ว่าความหลากหลายทางชีวภาพเป็นคุณสมบัติที่ทำให้มนุษยชาติอยู่รอด อธิบายได้ 3 ระดับ คือ ความหลากหลายทางพันธุกรรม ความหลากหลายของชนิดหรือชนิดพันธุ์ ความหลากหลายของระบบนิเวศ สาเหตุความหลากหลายทางชีวภาพ ถือว่า มิวเทชัน ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงหน่วยพันธุกรรม เป็นสาเหตุเบื้องต้นของความหลากหลายทางพันธุกรรม การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า ประเทศไทยนับว่ามีความร่ำรวยอย่างมากในด้านความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เนื่องจากประเทศไทยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่มีหลากหลาย เอื้อต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตนานาชนิด 2.2 โครงงานที่เกี่ยวข้อง 1. ตัวอย่างการเขียนโครงงานเทคโนโลยีความหลากหลายทางชีวภาพ กับการบริหารมหาวิทยาลัยกรณีศึกษา เห็นได้ว่าความหลากหลายทางชีวภาพเป็นองค์ประกอบที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ความมั่นคงทางอาหาร แก้ไขปัญหาความยากจน และการพัฒนาการใช้งานเพื่อการวิจัยเพื่อเศรษฐกิจ โดยจะต้องคำนึงและเคารพถึงผลกระทบที่จะเกิดกับชุมชนและวัฒนธรรมดั้งเดิมของพื้นเมืองและท้องถิ่นที่ได้รับประโยชน์ มากกว่าการสร้างโอกาสให้กับผู้เข้าถึง เพื่อการใช้ประโยชน์จากแหล่งอื่น โดยให้มีประเทศภาคีจะต้องความร่วมมือในการเสริมศักยภาพในการพัฒนาขีดความสามารถและสร้างความเข้มแข็งของทรัพยากรของมนุษย์และสถาบันให้มีประสิทธิภาพ
สำหรับบทที่ 3 วิธีการดำเนินโครงงาน ในการทำโครงงานเทคโนโลยีเรื่อง การลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ กลุ่มผู้ศึกษามีวิธีการดำเนินโครงงานดังต่อไปนี้ 3.1 วิธีการดำเนินโครงงาน 1. ประชุมสมาชิกในกลุ่ม เพื่อกำหนดปัญหาที่สมควรได้รับการแก้ไข 2. ศึกษาที่มาและความสำคัญของโครงงาน ระบุวัตถุประสงค์ วางแนวทางและขอบเขต ประเมินทรัพยากรที่ต้องใช้ในการทำโครงงาน 3. วางแผนและออกแบบการจัดทำโครงงาน โดยเขียนข้อเสนอโครงงาน 4. ลงมือดำเนินการโครงงานตามที่ออกแบบไว้ 5. นำเสนอผลงานตามรูปแบบของโครงงาน 6. ประเมินผลงานจากการจัดทำโครงงาน 3.2 วิธีการรวบรวมข้อมูล 1. การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ 3.3 วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนาโครงงาน 1. เครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 2. sites.google.com บทที่ 4 ผลของการดำเนินโครงงาน ในการทำโครงงานพัฒนาเว็บไซต์ ผลของการดำเนินโครงงานดังต่อไปนี้ 4.1 การพัฒนาเว็บไซต์ เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ ทำให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ และทำให้เกิดเว็บไซต์เพื่อการศึกษาในเรื่องที่ผู้ศึกษาสนใจต่อไป โดยสามารถเปิดเว็บไซต์ได้ที่ sites.google.com/st.ac.th/biodiversitydecline 1. การนำไปใช้งาน เผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจ โดยสามารถเปิดเว็บไซต์ได้ที่ site.google.com/st.ac.th/biodiversity-decline บทที่ 5 สรุปการดำเนินโครงงาน 5.1 สรุปผลการดำเนินโครงงาน 1. ได้ศึกษาเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่กลุ่มสนใจ ได้อย่างละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้น 2. ได้พัฒนาเว็บไซต์เรื่องการลดลงของความ 2. ได้พัฒนาเว็บไซต์เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ 3. ได้เผยแพร่ความรู้เรื่องการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาโดย สามารถเปิดเว็บไซต์ได้ที่ site.google.com/st.ac.th/biodiversitydecline 4. ได้นำความรู้จากการเขียนโปรแกรมการสร้างเว็บไซต์ในสาขาวิชาเทคโนโลยี มาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบของโครงงาน ปัญหาและอุปสรรคในการทำโครงงาน การพัฒนาเว็บไซต์ยังเป็นการพัฒนาที่ใช้รูปแบบง่ายๆ ยังต้องอาศัยความชำนาญและเวลาในการจัดทำให้มากขึ้น เพื่อให้งานมีความครอบคลุมและมีคุณภาพยิ่งขึ้น 5.3 ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนา เนื่องจากหัวข้อที่ใช้ทำโครงงานนั้นเป็นหัวข้อตามที่กลุ่มสนใจ ซึ่งบางครั้งอาจไม่เป็นหัวข้อทางวิชาการ มาจัดทำเป็นโครงงานเพื่อประโยชน์ต่อการศึกษา บรรณานุกรม โดยได้ศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆ 1. ความหลากหลายทางชีวภาพ สืบค้นจาก kidsd.swu.ac.th 2. โครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง สื่อการสอนความหลากหลายทางชีวภาพ สืบค้นจาก mynotty.blogspot.com 3. ความหลากหลายทางชีวภาพคือชีวิต ชีวิตของพวกเราทุกคน สืบค้นจาก www.scimath.org
All I'm saying.